I set myself on fire just to keep you warm. And in my head was so tired, but what have we become?
Too sick, too sick. I got a sick flow, waking up every day trying to get dope. So much ice that my body is like a disco. Get low, get low, you know the info.
Too sick, too sick. I got a sick flow, waking up every day trying to get dope. So much ice that my body is like a disco. Get low, get low, you know the info.
I set myself on fire just to keep you warm. And in my head was so tired, but what have we become?
Too sick, too sick. I got a sick flow, waking up every day trying to get dope. So much ice that my body is like a disco. Get low, get low, you know the info.
สวัสดีครับ อยู่ในช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวรถบรรทุกกันอีกเช่นเคยเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยเรามากับรถที่ผมไม่ได้รีวิวรุ่นนี้มาประมาณ ผมว่าประมาณ 6 ปีได้เนาะ6-7 ปีได้แล้วนะครับสำหรับรถเจ้า Hino ตัวนี้เนาะก็คือ Hino 500 Victor MY23 นะครับนี่อันนี้ MY23 เพิ่งเปิดตัวใช่ไหมแต่ตัวรุ่นที่เป็นรุ่นย่อยมาเนี่ย คือคันนี้เป็นรุ่น GY2PS1A-XHT เนาะซึ่งเจ้า 12 ล้อ GY2P เนี่ยผมไม่ได้รีวิวมา 6-7 ปีแล้วนะครับ คนไหนอยากเห็นคลิปรีวิวที่เป็นรีวิวสเปครถแบบเต็มๆเนี่ยไปดูได้บนตัว i ตอนนั้นเราลงคลิปรีวิวรถรุ่นนี้แบบเต็มๆไปหมดแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูส่วนที่เรามาทำตกแต่งนะครับผมนี่คือตอนนั้นอ่ะมันมาแค่หัวแชสซีใช่ไหมตอนนี้คือรถพร้อมส่งมอบแล้วนะครับมีกระบะมีอะไรอย่างนี้แล้วเนาะ โอเค คันนี้เนี่ยก็จะแต่งแบบแนว clean นะก็คือไม่ได้แต่งอะไรจัดเต็มอะไรขนาดนั้นเนาะ นี่ยกเว้นพวกไฟหน้านะอันนี้ขอยกเว้นนะครับเพราะไฟหน้านี่เราทำจัดเต็ม <laughs> นะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไม่พูดมากแล้วกันเราจะมาดูรายละเอียดของตัวรถกันก่อนเลยแล้วกันเนาะ เรื่องของมาดูของตัวด้านหน้าด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ ดูของกันชนกันชนนี่ก็เป็นกันชน แลบสีนะครับปกติเลยเป็นกันชนยื่นเลี่ยมย้ำนะกระจังหน้าเงานะครับก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะเป็นกันชนยื่นเลี่ยมยับแล้วก็ติดเสาธงด้วยนะเห็นจะมีเสาธงนะครับริบบิ้นเราผูกให้เป็นสีน้ำเงินเนาะเพื่อตรงตามธีมกับตัวรถนั่นเอง มีกรอบที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมีแป๊บตรงชายล่างกันชนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่เหยียบเนาะเพราะว่ากันชนเดิมมันจะมีอยู่แล้วไงกันชนเดิมติดศูนย์นะที่เหยียบจะได้เช็ดกระจกเช็ดง่ายนะ เป็นอย่างนี้ มีติดตะแกรงตาไฟหน้าลืมบอกว่าคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะคุณผู้ชมอาจจะยังมีรอยพวกอะไรอย่างนี้อยู่เนาะเพราะว่ารถยังไม่ได้เก็บงานนั่นเองนะครับ มีติดตะแกรงตาไฟหน้า แล้วก็ไฟ LED นะครับเป็นไฟรุ่น MY23 เนี่ยก็จะมีไฟตัวนี้ติดมากับรถด้วยนะ เป็นไฟ Daylight Running Time ไฟตัดหมอก กระจังหน้าเงาโลโก้ Hino 500 Victor นะ ตัวที่ชายล่างของใบมีดที่ปัดน้ำฝนเนี่ยก็เป็นแบบเงานะใบมีดที่ปัดน้ำฝนก็เป็นแบบเงาเหมือนกัน นะครับ มีติด กระจก NASA นั่นเองนะตรงนี้ นี่ติดทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็มีติดไฟปาตาเน่ด้วยข้างบนนะครับ แล้วก็มีพวกหุ่นมิชลินทั้งหมด6ตัวแล้วก็ป้ายไม้ชื่อลูกค้าอยู่ข้างบนนะครับ กล้องอาจจะไม่เห็นนะเพราะผมมองจากจอที่แสงมันดูโอเวอร์มากเลย นี่ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อเรามามองดูด้านข้าง ด้านข้างก็ไปอย่างนี้เลย นี่นะครับมาดูของตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นตัวล้อนะครับตัวล้อเนี่ยกระทะล้อเนี่ยเราก็ทำแบบชุบโครเมียมนะ นี่แล้วก็ติดคิ้วนะครับ นี่เป็นคิ้วแบบใหม่ของเราเลยนะก็จะเป็นแบบเป็นปิดหมดแล้วไม่เห็นดุมล้อตรงข้างในแล้วนะครับ ยางเนี่ยคันนี้ก็จะเป็นยาง Bridgestone Ecopia รุ่น R156 นะก็จะเป็นสเปคเดิมของ Hino อยู่แล้ว รุ่น GY2P เนี่ย บันไดเป็น3ขั้นแท้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับปกติเราพวกรุ่น FM เนี่ย FM1A FM2P เนี่ยส่วนใหญ่เขาให้มาขั้นเดียวใช่ไหมเราก็จะมาเพิ่มเป็น3ขั้นนะครับแต่ GY เนี่ย หัวเก๋งมันเป็นตัวบันได3ขั้นอยู่แล้วเนาะเราเลยก็ไม่ต้องแปลงนะครับ อันนี้ก็จะเดิมๆจากโรงงานเลย นี่ไหนๆเราเปิดประตูแล้วเราให้ดู สีฟ้า เราพ่นให้หมดนะครับเราพ่นยันซอกข้างในนะเห็นนะ นี่เพื่อให้รถมันดูเหมือนสีเป็นสีฟ้าเลยนะครับเพื่อแบบความกลมกลืนนั่นเองเนาะ นี่เราเก็บ detail หมดนะ นี่ ตรงนี้ตรงซุ้มล้อก็เป็นแบบเงาแบบเรียบแล้วนะนี่ก็จะเป็นเงาเป็นกระจกอะเห็นผมเลยเห็นนะ ชายล่างประตูเราก็แลบสีให้นะครับนี่ มือเปิดประตูเป็นแบบเงาสติกเกอร์ Euro 3นะ GY2P พวกกระจกทั้งหลายอะไรอย่างนี้ คิ้วกันสาดเราก็ติดให้เป็นแบบคิ้วเงานะครับเห็นไหม กล้องไม่เห็นอีกมันย้อนแสง นี่ เป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บแบตเตอรี่เนาะ นี่ อันนี้ก็คือ12ล้อคือจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับก็จะมี มาจากโรงงานอยู่แล้วเนาะ12ล้อเราไม่ต้องเพิ่มคานนะครับ คนไหนอยากเห็นรีวิวเต็มก็ไปดูได้บนตัว i ที่ผมพูดไปตอน ต้นคลิปตอนแรกเนาะเพราะว่าคลิปนั้นเรารีวิวกันอย่างละเอียดแล้วนะ ตัวล้อเพิ่มคานเราไม่ได้ใส่ตรงนี้ให้นะครับตัวคิ้วนะครับคิ้วตรงนี้เราไม่ได้ใส่ให้นะปลอกดุมล้อเราพ่นให้เป็นสีฟ้าตรงกับตัวรถเลย บังโคลนอลูมิเนียมทั้งคันนะครับสำหรับเจ้าตัวแม่ นี่เป็นสเปค standard ของทางเราอยู่แล้ว กันข้างสแตนเลสนะทรงแบบใหม่ถังน้ำมัน เดิมจากโรงงานความจุ370 ลิตรนั่นเองไฟข้าง LED นี่นะครับ ก็เป็นอย่างนี้ มาดูเรื่องของตัวกระบะกัน คันนี้เนี่ยเป็นกระบะดัมแผงเหล็กนะความยาวอยู่ที่7เมตรกว้าง2เมตร55สูงเมตร80นะสำหรับเจ้าสเปคของรถคันนี้ หลายคนยังไม่ผมว่าหลายคนไม่งงหรอกคือ12ล้อมัน7เมตรอยู่แล้วแต่ผมพูดสำหรับคนที่ไม่รู้แล้วกันเพราะว่าคนที่ไม่รู้บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยเห็นผมปกติรีวิวมีแต่6เมตร20 6เมตร30ทำไมคันนี้ผมมา7เมตรคันนี้มันเป็น12ล้อนะ12ล้อเนี่ย รถจะยาวกว่าตัว10ล้อปกตินะครับกระบะเราเลยสามารถต่อได้ยาวขึ้นได้ ต่อได้7เมตรถึง7เมตร50นะสำหรับเจ้า รถดำแต่ส่วนใหญ่12ล้อ standard อู่เราจะต่อให้เป็น7เมตรนะครับมากสุดก็7เมตร10นะ7เมตร50นี่ส่วนใหญ่จะเป็นรถไม่ดำแล้วนะครับยกเว้นบางที่อาจจะทำ7เมตร50นะแต่เราไม่ทำเพราะว่า มันเสี่ยงไปหน่อยเสี่ยงแชสซีแอ่นด้วยเพราะว่า แชสซีมันจะอันนี้คือเราต้องตัดแชสซีพวกรถดำเพื่อให้แบบไอ้7เมตรเนี่ยกำลังดีนะครับก็คือแชสซีไม่แอ่นแน่นอนนะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เป็นกระบะดำแผงเหล็กนะครับคันนี้นี่ก็เป็นคันแรกเหมือนกันที่ทางอู่เราเปลี่ยนลายใหม่แบบ ฉีกแนวนะครับปกติอู่เราจะไม่เคยทำลายอย่างนี้เนาะอันนี้ทางลูกค้าเขาบอกว่าขอลายแบบใหม่นะแล้วก็เราก็เลยออกแบบให้ใหม่นะครับก็เป็นอย่างนี้ นี่ก็เป็นสไตล์ของทางเรากระดานท้าย อะไรอย่างนี้เนาะ เป็นอย่างนี้นะครับมาดูของตัวพ่วงคันนี้เนี่ยก็เป็นพ่วงสเปคที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนาะก็คือพ่วง3เพลาดัม7เมตรนะ นี่คันนี้นะครับความใหญ่ที่7เมตรเหมือนกับตัวแม่เลยกว้าง2เมตร55สูงเมตร80นั่นเองเนาะ สำหรับเจ้ารถคันนี้ ตัวพ่วงทางลูกค้าเขาสเปคมาด้วยนะว่าให้ เพ้นแผ่นหน้าด้วยนะครับเราเลยก็ทำการเพ้นแผ่นหน้าให้นะเป็นรูปมังกรนะครับ นี่เป็นมังกร แล้วก็เป็นธีมสีฟ้าด้วยนะก็อาจจะดูแปลกหูแปลกตากันหน่อยนะครับเพราะว่าปกติมังกรเขาจะ คู่กับสีโทนร้อนนะอันนี้เป็นสีโทนเย็นนะครับสีฟ้าตัดกับสีแดงสีส้มเนาะ นี่เป็นมังกรในน้ำ <laughs> หรือมังกรอยู่บนฟ้านี่ก็แล้วแต่กันจะคิดกันเนาะ เป็นอย่างนี้นะครับ มีติดบันไดสแตนเลสตะกร้าเก็บผ้าใบนะแล้วก็กรอบที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเราไปติดอยู่ข้างบนนะครับเพราะว่ารถมันเพ้นแผ่นหน้าไงเราเลยก็ย้ายทะเบียนไปอยู่ตรงนู้นเนาะ นี่เลย สามเหลี่ยมแล้วก็พ่นให้เป็นสีฟ้าเนาะตรงกับตัวรถ มาดูด้านหลังของตัวแม่กัน ด้านหลังตัวแม่เป็นอย่างนี้ นี่ก็จะมีติดตัวกันชนท้ายนะครับเป็นตามกฎของทางกรมขนส่งทางบกฉบับใหม่ออกมาเนาะนี่ก็คือรถดำต้องติด กันชนท้ายด้วย ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยหลังเป็นแบบ LED พร้อมกรอบสแตนเลสนั่นเองเนาะกรอบที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนพร้อมไฟส่องสว่างแผ่นป้ายทะเบียนอยู่ตรงนั้นนะ ด้านหลังตัวแม่ก็จะมีเพชรนิดนึงนี่นะครับแล้วก็เป็นรูปเพชรตรงกลางเนาะ สมธีมกับ Diamond Series ของเรานะครับปีนี้เรามาในธีม Diamond Series เนาะ เอา Diamond Series หลายคนอาจจะงงผมอะ Diamond Series ปีนี้นะครับลายเสารถเนี่ยจะเป็นมีเพชร2เม็ด นะข้างหลังรถมีเพชรด้วย <laughs> นะครับเป็นธีม Diamond Series นั่นเองอย่างคันนี้ก็จะมีเห็นไหมถึงแม้ลายเสาวันนี้เราจะเปลี่ยนฉีกธีมกับที่เราทำบ่อยๆเนี่ย แต่ก็ยังเป็นเพชร2เม็ดอยู่นะครับคงความ คอนเซปต์ของปีนี้เอาไว้ นั่นเอง นี่บังโคลนตัวพ่วงเป็นบังโคลนอลูมิเนียมทั้งคันนะครับเป็นสเปค standard ของทางเราอยู่แล้วยางคันนี้เนี่ยก็เป็นยางยี่ห้อ Double Coil รุ่น RR680 ปลอกดุมล้อเราพ่นให้เป็นสีฟ้าตรงกับตัวรถนะน็อตล้อแบบ10ตัวกระทะล้อชุบโครเมียมนั่นเอง กันข้างสแตนเลสสไตล์เราอยู่แล้วไฟข้าง LED นะ ก็เป็นอย่างนี้ นี่ บังฝุ่นเราติดให้เป็นสีน้ำเงินนะครับตรงตามธีมกับตัวรถเพราะรถมันสีฟ้าไงฟ้ากับน้ำเงินมันก็เป็นสีโทนเดียวกันอยู่แล้วเนาะ เราก็ติดให้นะครับนี่ นะข้างหลังตัวพ่วงก็จะมีกรอบที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนพร้อมไฟ LED อยู่ข้างหลังเหมือนกันนะแล้วก็กันชนท้าย นั่นเองเนาะ เมื่อเรามาลองดูเห็นนะ นี่นะครับตัวพ่วง อีกฝั่งหนึ่ง ไฟถอยหลัง นี่ก็เป็นแบบนี้ก็เหมือนกับตัวแม่หมดนั่นเอง นะครับ ก่อนเก็บรางเครื่องมือ นี่ จะเป็นอย่างนี้เนาะ ถ้าเรามามองดู นะครับเราให้ดูอีกฝั่งหนึ่งกัน นี่เลยเนาะสำหรับเจ้า รถ Hino คันนี้ท่อก็เป็นท่อเดิมๆนะเราไม่ได้ทำอะไรนะครับ โอเคงั้น นี่กลับมาดูด้านนี้กัน นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะอันนี้โดนแสงนะครับ เป็นอย่างนี้เลยซึ่งลืมให้ดูสีแต่นี้แสงสาดมาพอดี เห็นสีไหมสีจะมีความเป็นระยิบระยับนะครับ นี่เป็นประกายออกมาเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปบนภายในรถกันเลยดีกว่านะครับว่าภายในรถเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเนาะ เมื่อเราขึ้นมาดูบนภายในรถกันแล้วเนี่ย ภายในรถเป็นอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม นี่ เป็นอย่างนี้เลยเนาะสำหรับเจ้าภายในรถ Hino 500 ตัวนี้ นี่อันนี้คือรถคันนี้ยังเดินระบบไฟยังไม่เสร็จนะครับเลยก็มีการ เปิด ตัวนี่อยู่นะครับตัวเก๊ะตรงนู้นเห็นไหมไม่ใช่เก๊ะเขาเรียกไงตัวฝาครอบตรงนู้นอยู่เนาะจะเห็นว่าระบบไฟนี่ สำหรับคนไหนไม่เคยเห็นนะมันเป็นอย่างนี้ คันนี้ผมขออนุญาตสตาร์ทรถระหว่างรีวิวนะครับเพราะว่าผมจะเปิดไฟปาตาเน่โชว์ด้วยนะแล้วก็ไฟที่ติดอยู่ข้างบน เลยต้องสตาร์ทรถนะเพราะว่าอันนี้พ่อกำชับมาว่าต้องสตาร์ทรถนะครับ
ฮีโน่คอนเน็ค สวัสดีค่ะ
น้อยคลิปนะที่ผมจะสตาร์ทรถรีวิวด้วยผมบอกเลยเพราะปกติผมเป็นคนสตาร์ทผมเป็นคนไม่สตาร์ทรถรีวิวนะครับ
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
นี่จะมีเสียงนะขอเปิดแอร์นะ นี่นะครับภายในรถก็เป็นอย่างนี้เลยเนาะนี่ก็จะมีพวงมาลัยนะแล้วก็ เรือนไมล์นะครับเรือนไมล์เป็นอย่างนี้นะเวลาสตาร์ทรถผมว่าพี่ๆคนขับคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว นะโหลมเข้าไมล์แน่ผมปรับลมก่อนให้เข้าหน้าแทนแล้วกัน นะนี่ก็คือพวกเกียร์นะครับ เบรกมืออะไรอย่างนี้เบาะมี3ตำแหน่ง อันนี้ก็จะเป็นพวกฝาครอบไฟทั้งหลายนะครับแล้วก็ตัว MY23 เนี่ยก็จะมีพวกนี่ด้วย charger นะครับเป็นแบบเสียบแบบ USB คือเสียบเข้าได้เลยนะครับไม่ต้องใช้ที่จุดบุหรี่เหมือนแต่ก่อนแล้ว Hino Connect นะ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดไฟนะคุณผู้ชม อันนี้คือเปิดไฟนะครับ นี่แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสวิตช์อะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันอันนี้น่าจะยกดัมนะอันนี้ไม่ชัวร์เราไม่อยู่เราไม่รู้เราไม่กดดีกว่านะครับ กุญแจก็เป็นแบบเดิม นะ ผมขอเปิดไฟเลย นี่ เปิดไฟนะครับผมเปิดไฟหมด ตอนนี้ผมเปิดไฟแล้วนะเดี๋ยวเราลองลงไปดูกันว่า ลงมาเป็นยังไงกันบ้างเนาะ อันนี้กลางวันนะครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดกันเท่าไหร่นะ ดีแต่เห็นได้ไฟมันจะติดเดี๋ยวผมเด้งภาพตอนกลางคืนที่ดูด้วยแล้วกันเนาะ นะหรืออาจจะเด้งคลิปให้ดู นี่นะครับนี่คือไฟรถนะเห็นไหมกลางคืนเป็นสีฟ้าสวย สวยงามเลยเห็นนะนี่ผมเปิดไฟฉุกเฉินนะครับไฟข้างบนเนี่ยที่เป็นไฟ LED เนี่ยก็จะเป็นไฟสีแดงนะพวกเป็นแดงๆเนี่ยคือไฟเลี้ยวนะครับพอเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันก็จะติดครึ่งหนึ่งนะว่าเราจะเปิดข้างไหน นี่เป็นไฟสีฟ้าอย่างนี้เลยนะ สวยงามไหมล่ะสวยงามไหมล่ะนี่ โคตรสวยอ่ะผมบอกเลยตอนนี้ นี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะสำหรับไฟตอนกลางคืน นั่นแหละนะครับก็จะเป็นอย่างนั้นเนาะ ต้องดูกลางคืนจริงๆคุณผู้ชม ตอนนี้มันมองไม่ชัด นะครับตอนนี้จะมองไม่ค่อยชัดเพราะว่ามันเป็นนี่เนาะมันเป็นตอนกลางวันนะครับ ก็เป็นอย่างนี้เลยเนาะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าคนไหนนะครับสนใจอยากจะต่อรถบรรทุกนะไม่ว่าจะเป็นรถดัมไม่ดัมรถเทรลเลอร์รถพื้นเรียบรถหัวลากเอารถมาเพิ่มคานเอารถเก่ามาทำใหม่โอ้เรารับทำหมดเนาะแต่รถคันนี้เนี่ยลูกค้าน่าจะนำไปบรรทุก พวกอ้อยหรือเปล่าไม่รู้นะพวกบรรทุกพืชผลทางการเกษตรนี่แหละนะสำหรับรถคันนี้ คันข้างๆสีฟ้า Tiffany Blue รอดูได้เร็วๆนี้เลยนะ นี่ เป็นอย่างนี้เลยนะครับขออนุญาตดับรถ นะดับรถก่อน นะครับ ถ้าคนไหนเนี่ยสนใจนะสามารถติดต่อได้เลยทั้ง 2 ช่องทางของเราก็คือทางแฟนเพจ Facebook ของทางอู่ หรือจะเบอร์โทรที่ให้ตอนจบคลิปเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย see you again next time.